สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งไม้ อ่า แบบนี้นะคะ หัวแบบนี้เลย น่ารักน่ารัก อ่า ก็จะมีโซโคนะคะ อาราบิคัม อ่า แล้วก็ก๊อตจินะคะ อ่า เป็นไซส์ตะมุตะมินะคะ น่ารักน่ารักเลย อ่า มาเริ่มกันที่กระถางแรก อ่า อันนี้จะเป็นโซโคนะคะ โซโคดอก ดอกดก ดอกดก อันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่ง อ่า เอาไปที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางที่หนึ่งนะคะ ดอกดกนะคะ อ่ะ กระถางที่สอง กระถางที่สอง กระถางที่สองนะคะ ดอกมาแล้วนะคะ กระถางที่สาม อ่า โซโค อ่า ปลายใบเขาจะเป็นแหลมๆนะคะ อ่า และกระถางที่สี่นะคะ อ่า โซโคจะมีอยู่ที่สี่กระถางนะคะ อ่า ต่อมาจะเป็นอาราบิคัม อาราบิคัมมีอยู่ที่สองกระถางนะคะ อ่า อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ กับอาราบิคัม อาราบิคัมกระถางที่หนึ่งค่ะ และอาราบิคัมกระถางที่สองนะคะ น่ารักมาก ต่อมาจะเป็นก๊อตจิค่ะ ก๊อตจิมีอยู่ที่สองกระถางนะคะ น่ารักน่ารักเลย กระถางที่หนึ่งค่ะ พุ่มๆนะคะ พุ่มๆเลย อ่า และกระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง อ่ะ มีอยู่ที่สองกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า ชอบสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถโทรหานุชได้นะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ